คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยในตัวคาตาคุริสายโล่สีเขียวนั่นเอง เนื่องจากว่ามันมีในกลุ่มอ่ะมีคนไปโพสต์ว่าเอ้ยคาตาคุริมันถึกนะมันนู่นมันนี่นั่นโอเค ดังนั้นผมเลยอยากเอาแบบคลิปเนี้ยมาบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นวัยรุ่น เดี๋ยวผมจะบอกอะไรให้ก่อนนะสำหรับคนที่ขี้เกียจฟังคำอธิบายนะครับ เดี๋ยวยังไงผมชี้เป้าให้เลยเนาะ หยุดคาตาคุริไว้และไปปั่นเป็นคิด แทนนะครับ เอาละต่อมาเดี๋ยวเราจะมาอธิบายแล้วว่า และทำไมคนเล่นคิดตัวเนี้ยดีกว่าโอเค แต่ว่าผมต้องขอแบ่งและแยกเป็นประเด็นก่อนนะ เดี๋ยวหาว่าผมลำเอียง แต่ว่าอันนี้ผมจะมองแบบเข้าเป้าไปเลยเนาะก่อนอื่นเดี๋ยวผมเอาคลิปให้ดูก่อนจะได้เข้าใจตรงกัน หลังจากที่ดูคลิปจบแล้วเห็นไหมครับว่าตัวนี้มันถึกมาก ทุกคนไม่ไม่มีใครเถียงนะว่ามันถึกขนาดว่าโรเจอร์ skill หนึ่งก็ยังลดแค่นิดเดียวถูกไหมอ่าโอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่ามันลดได้มากสุดเท่าไหร่ ค่าความเสียหายลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และจาก Attack จะลดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาง่ายๆว่าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเจอสายหมัดโจมตีอ่ะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตราบใดที่เราอยู่ในธง โอเคนะ โอเคมาต่อครับ ถ้า ห้า ดาวปุ๊บ ความเสียหายที่จะได้รับลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเลือดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่าไอตัวคาตาคุริเนี่ย จะถึกมากกว่าเดิม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ายืนอยู่ในธง กรณีที่เจอสายหมัด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่สายวิ่งหรือสายโล่อะไรก็ตามแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เคลียร์ไหม ดังนั้นมันถึกผมไม่เถียงครับ และข้อดีของมันต่อก็คือหมัดโมจิ หลังจากที่ต่อยแล้วเนี่ยมันจะทำให้เกิดคิแล้วก็จะทำการเด้งเลือด เนี่ยคือข้อดีของมันก็คือแบบต่อยชุดเดียวอะเลือดแบบเหลือสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของหลอดอะก็มาเต็มหลอดเลย โดยทันที โอเคไหมอ่าแต่ทีนี้ในคอมเมนต์มีบอกกันว่า <laughs> อาคาอินุยิ้มหวานเลยทีเนี้ย คือตัวเนี้ยมันแบบ อาคาอินุคือโดนแบบแป๊บเดียวตายอ่ะ มันแพ้แบบแพ้มันแพ้หนักมากเนาะแต่สายสีเขียวสามารถสู้ได้ กระทั่งแซงก็สู้ได้ ผมไม่เถียงนะ แต่ว่าถ้าต่อยไม่โดนแล้วเลือดไม่เด้งก็จบ โอเค จบไป แต่ก่อนที่ผมจะไปคุยในส่วนของคิด ผมอยากอธิบายเพิ่มเติมก่อนว่า สายโล่สีเขียวมีตัวไหนน่าเล่นบ้าง หนึ่ง คาตาคุริ อันนี้เราไม่เถียงกันนะครับ สอง คือเซโต้ เนาะเรื่องนี้คงไม่น่ามีใครเถียง สาม แม่ใหญ่ครับ อ่าเผื่อมีคนงง เฮ้ย ไอตัวนี้มันติดโผมาได้ยังไง ก็เนี่ยผมอยากให้ดูก่อน อันแรกเลย ลดความเสียหาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเลือดมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือเลือด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอ่ะ โดนแบบโดน damage แบบหลักหน่วยเลยอ่ะ คือแม่งถึกแบบมันถึกจริงๆอ่ะ แต่ก็เอาอาคาอินุไม่อยู่อยู่ดี เพราะถ้าโดนไฟท่วมเมื่อไหร่ก็ลดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม เห็นไหมอ่า โอเค จบนะ ดังนั้นสายโล่มีแค่สามตัวที่เหลือคุณเลือกเอา เอาล่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาอธิบายว่าทำไมผมชี้เป้าไปที่ตัวคิด เดี๋ยวผมเอาให้ดูก่อน คิดเนี่ยจะลดความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตราบใดที่อยู่ใน เขตธงของตัวเองก็เหมือนกับคาตาคุริเลยเนาะโอเคแต่ยังไม่จบ ลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเลือดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นอะไรไหมหมายความว่าไม่เกี่ยวกับสายหมัดสายอะไรทั้งนั้น มันลดเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละครับคือคำตอบ ดังนั้นก็เล่นคิดดีกว่าและแถมสีเขียวแพ้สีด้วย สามารถสู้แซงได้ตามนี้นะครับคลิปนี้จบแล้ว